สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวคือเก่า บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องช่วงนี้ ยายอ้วน บ่าวแพง แล้วก็ลุง สามคน ฝนฮำหากับ ฝนหากับไปหว่างใดนี่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวต่อ โพดโพว่าฝนปีนี้ อิหยังแม่คือมุ่นอุ้ยปุ้ยนี่ นี่ นี่ สบายดีเบิดสุผู้สุคน มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สามคนกับยายอ้วน กับลุง ฝนตกหมู่ยานี่ ปีนี้สามคนตะเปียกพี่น้อง เฮ็ดไปนี่แหละ มื้อละหน่อย ยายอ้วน
โอ้ มดแดงหลายเลย ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกฮำ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มา มา มาเกี่ยวข้าว
เด้อ
นี่ข้าวเจ้าพี่น้อง อันนี้ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเหนียว
มีข้าวเจ้า ข้าวเหนียว มีข้าวหลายพันธุ์ เกี่ยวข้าวก่อนฝนตก
มา มา มาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าว ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ไปลงไปเกี่ยวข้าว
เออ ไข่แหละมันสิเกี่ยวข้าว มีแต่มันไปเฮ็ดไปเบิ่งแน่น่ะ เป็นหมู
เป็นแต่กินข้าวนั่นแหละ เกี่ยวบ่เป็นดอกอันนี้นะ
พากันไปหยอกค่ะ ยองเบิดข้าวค่ะ
หมุ่นเบิดแล้วพี่น้อง หมาลุยข้าว
แต่มีแต่
เจ้าแห้งหักเร็ว
ลำบางๆ หนึ่งเนาะ ปอกแป๊กปอกแป๊กไปเลยแล้วข้าวเจ้า
มันสิปอกแป๊กบ่ ไปเบิ่งดูหาหม่องมันเล่นกัน
เป็นเดิ่นเลยบ่
เป็นเวิ้ง
หยอกกันแล้วบัดนี้
พากันลงมือพี่น้องทงนี่ โอ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ปวดเบิดกระตุนกระโต มื้อวานนี่ก็สองคน ขนข้าวขึ้นเล้าพี่น้อง จังมาปวดเบิดกระตุนกระโต เมื่อยกว่าเกี่ยวข้าวอีก ปีนี้บ่ได้จ้างดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน <laughs> ผู้ แม่นเบิดพี่น้อง โอ้ จักสิเกี่ยวทันหรือบ่
เกี่ยวไปเรื่อย
ๆ เกี่ยวไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย 2 เดือนมันสิบ่แล้วบ่
2 เดือนก็เข้ากอกแล้ว
ฝนหาก็ตกยาไปหม้องใดนี่พี่น้องเอ้ย ตกแฮงเติบ
ตกฝน แล่นไปคนที่คนทางลุงบ่าวแพงก็แล่นขึ้นเถียงยายอ้วนก็แล่นมาผึ่งกกไม้บ่าวแพงก็แล่นเมือเถียง ฝนฮำ ฝนเซาตกก็พากันเกี่ยวต่อ
ไคแน่แต่บ่ล่มพี่น้อง
มันก็สิลง
แม่น เป็นไดพี่น้อง งามอยู่บ่ข้าวนาบ่าวแพงปีนี้ พอใช้ได้อยู่ส่ำนี้
ฝนตกอยู่น่ะแฮงเต็กแล้วลงไปเลาะเบิ่งพากันเกี่ยวเซย ซุมเฮายังว่าพากันแล่น
เกี่ยว
แล่นปบฟ้าปบฝน เขาเลยเกี่ยวเซยอยู่หน้าพายพุ้น อย่างน้ำเกี่ยวอีกซ้ำ
นี่หน้านี่
พอดีเป็นขี้ตมเป็นน้ำไปเละเปะปะ ลงไปส่องเลย
มันลงน้ำพอดีด้วย
ฝนผัดตกอยู่เรื่อยๆ กับน้ำซึมลงแต่พายเฮาอีก
จักสิเกี่ยวเขาแล้วหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เกี่ยวบ่แล้วกับยายอ้วนเลยสิได้เกี่ยวกับลุง ถ้าบ่าวแพงเดินทางไปทำงานเกาหลีก่อนพี่น้อง ไป
ตายแล้วนายอ้วนขับรถไถบ่เป็น บ่าวแสงก็บ่อยู่
บ่าวแสงก็บ่อยู่
ลุงกะบ่แข็งแรง
โอ้ย ขับรถ อย่าไปขับเด้ เจ็บเบิดกะตนกะโต บ่แข็งแฮงก็เมื่อยเฮ็ดนำรถไถ
จักสิเป็นอย่างใดแล้วยายอ้วนก็ได้
บ่าวแพงก็สิไปแหละพี่น้อง เดินสายไกลเด้อบัด ไปทำงานอยู่เกาหลีพู้นแหละพี่น้อง หาเงินหาคำก่อน
เดือนหน้านี่แหละ
เดือนหน้านี่แหละพี่น้อง
เดือน 11 หวังว่า เดือน 11 คาดหมาย ไปทำงานหาเงินแล้ว บ่มีเงินมีหยังเท่าไหร่ เลี้ยงครอบครัว เฮ็ดนั่น
เดินทางไกลมาแล้วพี่น้อง
ใช้เงิน
เจอกันอยู่เกาหลีพู้นแหละ จักสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่แหละ ไปพู้นก็ได้
ทำงานเนาะ ก็มีว่างๆ ก็ขายไปนำ อยู่นำสวนนำอันนั้น
ไปสัมผัสบรรยากาศอยู่เกาหลีก่อนนะพี่น้อง เป็นแนวใด เงินเดือนสิดีอยู่บ่ ไผไปก็ว่าพอได้อยู่เด้พี่น้อง
ค่าเครื่องบินก็เป็นหมื่นเป็นแสนพี่น้องเอ้ย
ค่าเครื่องบินก็ 7-8 หมื่นแหละพี่น้องเอ้ย
รวม
รวม โอ้ ยังว่าคิดอุกอยู่ จะสิเอาเงินมาแต่ทางใด
7-8 หมื่น ทั้งค่าวีซอกวีซ่า ค่าวีซ่า ค่าเครื่อง ว้าย มันเริ่มก่อยแล้วเนาะ
บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง เทิงฟ้า
กำลังแล้วนี่ กำลังเริ่มสิก่อย
คันสิตัดก็ย่านฝนมื้ออื่นยังบ่ได้หวิดเขาว่าพี่น้อง ไปตัดนี่ โอ้ย แฮงก็ยากเลยพี่น้องเอ้ย มันยาว เฟืองมันหลาย
ลุงก็จ่มว่าตัดข้าวสองมื้อ เทิงจ้างคนเกี่ยว ห้ำอยู่คู่มื้อ
ห้ำอยู่คู่มื้อพี่น้อง
มื้อวานนี่
บ่าวแพงนะฮะ
ได้นี่นะ
บ่าวแพงฮะก็ลงมือพี่น้อง ท่งนี่ มื้อวานนี่ก็ปั่นอยู่หน้าท่งสีสว่างได้ 40 สอบ หากบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง เหลือแล้วแต่ตัวสุก
ยังสิไปอีกรอบที่สองท่งนะ แล้วท่งนี่เสร็จชัดเลย สิได้ฮุบต่ออีก เฮ็ดเวียกกับบ่หลายคน
ข้าวเจ้านี่พอดีเกี่ยวโบ่มไว้เลยแล้วส่ำนี้
บ่ได้โบ่มเด้
ข้าวเจ้าข้าวหอมนี่แม่นี่นะ
ข้าวหอมนี่แหละ
หอมมะลิบ่ หรือบ่แม่น
หอมมะลิ แต่ว่ามันมีแบบดอมแบบงัน กิน หอมขาว แต่ว่าลุงน้อย
พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงยายอ้วนเนี่ยพี่น้อง เกี่ยวข้าวนำกัน สบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง